เหตุบังเอิญไม่มีในโลก ทุกอย่างล้วนถูกจัดสรรตามเหตุและผล เปลี่ยนแปลงได้ด้วยบุญกุศล คำสอนของพระราชสังวรญาณ อาจารย์พุทธานิโยครับ ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าดาวร้ายๆยังคงโคจรเข้ามาให้กับทุกๆลัคนาราศีอยู่นะเพราะมันมีผลกระทบโดยรวม ไม่ว่าจะเป็นดาวพระราหูดาวมฤตยูก็จะเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนไปเรื่อยแหละนะครับถือว่าปี 2564 นี้เป็นปีที่จะต้องใช้ความอดทนนะเดี๋ยวพอผ่านช่วงปี 2564 นี้ไปแล้วเนี่ยหลายๆอย่างมันก็จะค่อยๆฟื้นชะตาดีขึ้นนะไปเรื่อยๆ เหมือนเป็นตัวเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงและอะไรที่มันไม่ดีเดี๋ยวมันจะทิ้งหมดออกไปแล้วจะเริ่มพัฒนาไปสู่จุดสูงสุดกลับมาสูงสุดอีกครั้งของทุกๆลัคนาราศีอย่าเพิ่งท้อแท้กันไปก่อนนะครับปี 64 นี้สู้อีกสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวมายิ้มร่วมกันมายิ้มไปด้วยกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเสมอนะครับ ก็ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ ลัคนาราศีกรกฎเดือนสิงหาคม ยังคงเป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับที่มีความต่อเนื่องกันมาจากเดือนกรกฎาคมในเรื่องของหน้าที่ใหม่ๆที่จะมีเข้ามานะครับหน้าที่คือส่วนที่เราจะต้องรับผิดชอบอะไรนะที่มีเข้ามาแต่หน้าที่ต่างๆที่จะมีเข้ามาแล้วชาวกรกฎที่จะต้องรับผิดชอบนั้น จะสร้างผลประโยชน์ต่างๆนานากลับเข้ามาให้กับชาวกรกฎเองได้อย่างมากนะถ้าเป็นกลุ่มของนักธุรกิจเนี่ยเขาเรียกว่าได้ กลุ่มของหน้าที่ใหม่ๆเข้ามาปุ๊บได้สินค้าใหม่ได้ลูกค้าเจ้าใหม่มีช่องทางการตลาด รูปแบบนะครับใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาแล้วก่อเกิดกำไรก่อเกิดผลประโยชน์ได้เป็นอย่างดีให้กับชาวกรกฎเอง ทีนี้ ถ้าพูดถึงในส่วนของพนักงานประจำพนักงานออฟฟิศกันเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเดือนเรื่อยมานะกรกฎาสิงหา มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบที่จะต้องบริหารเกี่ยวกับการเงินทั้งการเงินของบริษัทการเงินขององค์กรการเงินของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วนะ สิ่งที่เรากระทำลงไปนั้นนะครับ จะก่อเกิดเป็นเหมือนผลงานติดตัวนะทำให้เป็นที่ชื่นชมที่ชื่นใจ นะครับแม้ในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับ จะเหมือนทำอะไรออกไปแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะไม่ได้เห็นผลงานอะไรก็แล้วแต่ แต่มันจะเหมือนเป็น ข้อดีติดตัวเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ พอวันเวลาหนึ่ง ผู้ใหญ่กลับมามองเห็นมาเล็งเห็นมาเห็นผลงานปุ๊บ สิ่งที่เราทำไว้ตอนนี้เนี่ยนะครับ ในเดือนกรกฎาคมสิงหานะมันจะกลับกลายเป็นว่า มาสร้างตำแหน่งให้สร้าง ชื่อเสียงเกียรติยศอะไรต่างๆให้กับตัวกรกฎ หรือว่าถ้าจะไปภายหน้าเนี่ย เอาผลงานตรงนี้เนี่ยแหละนะครับเอาไว้เป็นโปรไฟล์ แล้วสามารถเรียกทรัพย์เรียกเงินกลับเข้ามาได้ในอนาคตได้อีกนะครับอันนี้คือข้อดี ดังนั้นเวลาทำอะไรลงไปแล้วแม้จะเกิดข้อดีไม่มีใครเห็นผลงานไม่มีใครชื่นชม เราทำเป็นในเรื่อง ให้มันมีประวัติให้มันมีบันทึกนะว่ามันเป็นผลงานของฉันมันเป็นสิ่งที่ฉันได้กระทำ โพสต์ทิ้งเอาไว้ก็ได้นะครับ แล้วอนาคตค่อยดึงมันกลับมาใช้ได้นะอันนี้ก็เป็นข้อดีของพนักงานประจำ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจอะไรออกไป เพราะอย่างไรเนี่ยนะครับ การงาน ของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมและมันก็จะมีเรื่องต้องเปลี่ยนหลายๆอย่างเกิดขึ้นเรื่องใหม่ๆก็จะโคจร ทยอยมีเข้ามา เปลี่ยนแล้วเป็นอีกใหม่แล้วใหม่อีกยังไม่จบยังไม่สิ้นนะครับจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะแถมดาวพระเสาร์นะพูดถึงดาวพระเสาร์ท่านนิดหนึ่ง พระเสาร์ที่โคจรมาเล็งลัคนาเนี่ย ก็ต้องบอกเอาไว้ว่า กรกฎต้องรับภาระนะครับรับภาระในเรื่องของว่า ทำงานหนักนะเหนื่อยเกินตัวหนักเกินตัว เพราะว่ากรกฎเนี่ยเป็นลัคนาของความอ่อนโยนถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงอ่อนโยนสุภาพถ้าเป็นผู้ชายเขาก็เรียกว่าเป็นผู้ชายดูดีอะนะดูสุภาพมีเสน่ห์ พอเจอดาวกดดันนะ เข้ามา เราก็เลยจะมีผลกระทบในความอึดอัดใจนะครับทำอะไรก็อึดอัดไปหมดงานปัจจุบันทำไปก็ต้องทน ทำไมถึงเจอคนที่มาทำงานร่วมกันเนี่ย นะ ไม่ว่าจะตำแหน่งเท่ากันตำแหน่งน้อยกว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าได้ทำงานร่วมกับกรกฎแล้ว ทำไมชีวิตถึงได้เจอคนที่ไร้ซึ่ง ปัญญานะครับขนาดนี้นะ แต่ถามว่าทนไปก่อนนะเราเก่งอยู่แล้วนะเราเก่งอยู่แล้ว ถือว่าเป็นช่วงจังหวะของความอดทนในระยะยาวของชาวกรกฎครับ การเงินนะเมื่อกี้พูดถึงการเงินไปบางส่วน การเงินในช่วงสิงหาคมนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินดาวพระอาทิตย์กลับไปเป็นเกษตรโคจรเข้าเรือนนะครับ ถามว่าดีไหมล่ะอาทิตย์กลับไปเป็นเกษตรโคจรเข้าเรือนในเรื่องการเงินในลักษณะแบบนี้เกษตรคืออะไรเกษตรคือความอุดมสมบูรณ์นะครับความพอดีนะความพอใช้ นั่นแสดงว่าการเงินในเดือนนี้ หาได้นะครับหาได้มาพอใช้พอจ่ายนี่แหละนะครับอย่างต้องการเท่าไหร่มันก็ได้เท่านั้นนะเรียกว่าการเงินดี แต่บังเอิญว่านะครับ มันมีดาวพระอังคาร ซึ่งพอพระอังคารไปเจอพระอาทิตย์ทีไรเนี่ยนะเรียกว่า มันเป็นดาวที่ ต้องมีรายจ่ายออกไป พอได้เงินเข้ามาก็มีรายจ่ายเตรียมพร้อมที่จะให้ใช้ออกไปนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบ้านทำรถซ่อมบ้านซ่อมรถสร้างบ้านสร้างรถนี้ เกิดขึ้น เอาไปช่วยคนญาติญาติเอาไปช่วยคนนั้นคนนี้ ที่บ้านขอเงินเพิ่มนะมันก็ต้องมีรายจ่ายที่มันรอเตรียมพร้อมเอาไว้ออกไปด้วยแต่ถามว่ารายจ่ายนั้นมันมากเพียงพอจนเกินรายรับไหมล่ะคิดว่าไม่นะครับเรียกว่ารายรับมากพอดี แต่รายจ่ายเนี่ยมันก็ไม่ได้มากที่จะมาค้นทรัพย์เราออกไปได้ทั้งหมดนะเรียกว่า หามาได้แต่ก็มีรายจ่ายออกไปแต่ก็จะเหลือเงินเก็บด้วยในบางส่วนนะครับ มาต่อนะครับทีนี้ กรกฎ ถ้าเราทำธุรกิจกับใครนะเรียกว่าเป็นช่วงปากเป็นเอกนะครับ พูดอะไรออกไปได้ทรัพย์นะ present งานก็ได้ present งานอะไรออกไป มีคน คล้อยตามมีคนเชื่อถือมีคนเชื่อมั่น เพราะว่าดาวดีๆมันเดินโคจรมาในอารมณ์แบบนี้นะ แต่เวลามีคนเชื่อมั่นเนี่ยเขาเรียกว่าทำให้คนอื่นนะครับไม่ได้ถึงประโยชน์กับตัวเองเต็มที่เต็ม 100% หรอกแต่มันก็จะมีข้อดีว่า ส่วนนี้ฉันเป็นคนคิดส่วนนี้ฉันเป็นคนกระทำนะก็จะมีชื่นชมบ้างนิดหน่อยนะเข้ามาให้กับชาวกรกฎนั่นเอง ในเรื่องของ บริวาร เนี่ยนะครับถามว่า อย่างที่มันมีดาวเข้ามามีผลกระทบในบริวารเราก็ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบต่างๆไปกับการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่ กรกฎ มีด้วยนะอย่างถ้าเรามีลูกน้อง เราเองก็โดน คนที่ใหญ่กว่าเราเล่นถูกไหมลูกน้องเราก็ได้รับผลกระทบไปด้วยมีความอึดอัด มีความทุกข์ไปกับเราด้วย และในเดือน สิงหาคม เรียกว่า บริวารนั้นมาให้คุณร่วมทุกข์ร่วมสุขแต่ก็ให้โทษด้วยในบางส่วนนั่นแสดงว่า บางชิ้นงานและมอบหมายออกไปเขาทำให้เราดีนะแต่ จะเกิดข้อผิดพลาดที่ตัวกรกฎต้องเข้าไปช่วยนะต้องเข้าไปช่วยต้องเข้าไปแก้ไข ปล่อยไว้วางใจแบบปล่อยมือเบาๆไปเลยอ่ะไม่ได้นะครับเพราะในเรื่องนี้ก็จะเป็นในอารมณ์ของบริวารเกิดขึ้น ส่วนหัวหน้างานนะหัวหน้างาน ถามว่าก็คงเป็นอารมณ์เดิมนะครับเป็นคนยังคงเป็นอารมณ์เดิมว่า กรกฎพึ่งตัวเองไปก่อนนะ เขาอยากได้อะไรนะหมายถึงผู้บริหารอยากได้อะไรแล้วก็ จัดการไปให้ถึงแม้ผลงานจะยังไม่โดดเด่นอย่างที่บอกไงแต่เดี๋ยวก็ จะได้รับว่าสิ่งที่เราทำในตอนนี้มันจะกลับกลายมาเป็นดีในช่วงหลังให้กับกรกฎได้นั่นเอง เรื่องของสุขภาพนะครับ เรื่องของสุขภาพก็ต้องบอกว่า กรกฎนะ มีโอกาสที่ได้รับการเจ็บป่วยหรือว่านะ ได้รับข่าวคราวจากการเจ็บป่วยนะของบริวาร เกิดขึ้นคือถ้า นะอย่างบางคนดวงดีหน่อยดวงแข็งหน่อย กลายเป็นว่าได้ยินข่าวรอบตัว ลูกน้องป่วยลูกน้องเจ็บบุตรหลานป่วยบุตรหลานเจ็บแบบนี้เข้ามา ไม่ได้ถึงตัวเต็มที่เต็มร้อยเต็มกำลังนะครับ แต่กรกฎเองก็ยังคงจะต้องระมัดระวังอยู่นะในเรื่องของเชื้อโรคเชื้อภัยต่างๆถึงแม้ว่าดวงจะไม่ได้เด่นจ๋าว่าจะต้องติดเชื้ออะไรประมาณนี้นะแต่ก็ยังมีโอกาสเรียกว่าโอกาสน้อยนะแต่ก็ยังไม่ใช่ว่าเป็นลัคนาที่ไม่มีโอกาสเลยนะครับยังถือว่ามีโอกาสเสี่ยงแต่น้อยมากนะแต่ถ้าจะ ติดมาเนี่ยมันจะมาจากทางด้านของบริวารนำเหตุ มาให้ครับ มาดูในเรื่องของความรักนะ ความรักเนี่ยนะครับ ของชาวกรกฎเรียกว่าพระเสาร์เองเนี่ย เป็นเกษตรบดีนะครับเจ้าเรือนของชาวกรกฎอยู่แล้ว พระเสาร์ที่ยืนอยู่ในอารมณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย ไปอีกยาวนานนะนั่นแสดงว่ากรกฎมีโอกาสเลือกไง ไม่ใช่ว่าใครมีใครเข้ามาแล้วจะเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายยังมีอีกหลายขบวนโคจรมาให้กรกฎ นะนี่พูดถึงยาวๆไปก่อนนะพูดเผื่อไป ในเดือนสิงหาคมนี้นะ ก็มีโอกาสดีที่จะมี พบเจอคนเข้ามาติดต่อพูดจาเจรจาพูดคุย กับชาวกรกฎทำให้เกิดความสดชื่นสมหวังทำให้เกิดความรุ่มหลงนะอันนี้ก็ทายดีไปสำหรับคนโสด แล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วเนี่ย นะภาวะอึดอัดภาวะอดทนภาวะแบบ เข้มๆเนี่ยมันก็มีเข้ามาอยู่แต่ถามว่าเดือนนี้มันเบาลงไหมก็เบาลงแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางดีด้วยนะไม่อย่างนั้นน่ะพระเสาร์ยืนอยู่อย่างนี้ไปตั้ง4 ปี 2 ปีครึ่งปกติพระเสาร์ยืนอยู่2 ปีครึ่ง กรกฎเองก็ทุกข์ตลอดสิมันไม่ใช่มันก็ต้องมีช่วงผ่อนหนักผ่อนบักผ่อนหนักผ่อนเบานะครับให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมยังถือว่าถ้าใครครอบครัวมีความสุขอยู่แล้วเดือนนี้ถือว่า หวานระดับหนึ่งนะให้กับดวงชะตาของกรกฎครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักให้กับทุกๆลัคนาราศีผ่านพ้นโพยภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความมั่งคั่งตลอดทั้งปี 2564 และปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งปวงด้วยเทอญ